สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการจัดการเรียนการสอนผ่านเครือข่ายโซเชียลมีเดียนะครับ เรื่องที่ผมจะนำเสนอในตอนนี้ก็คือการเชื่อมโยงระหว่าง project หรือว่าระหว่างไฟล์งานนะครับทำไมเราต้องมีการเชื่อมโยงข้าม project กัน นะครับ ก็คือในโปรแกรม Adobe Captivate 5.0 เนี่ยนะครับ ถ้าเราทำแบบทดสอบอยู่ใน project ไหน project หนึ่งนะครับ แบบทดสอบก็จะคิดเป็นเพียง1ชุดนะครับ ถ้าเรามาเลือกทำแบบทดสอบอีกหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็นแบบทดสอบที่มีเฉลยมาแล้วนะครับทำให้ผู้เรียนทราบบทเฉลยล่วงหน้านะครับ เราจึงต้องมาทำ project 2ชิ้นงานนะครับ ก็คือ project แบบทดสอบก่อนเรียน และ project แบบทดสอบหลังเรียน เพื่อที่จะเชื่อมโยงนะครับ จาก project เนื้อหาไปหาแบบทดสอบเนี่ยครับ เราจะทำกันยังไงนะครับ และก็จากแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนเนี่ยครับ สามารถเชื่อมโยงกลับมาหาตัว project ที่เป็นเนื้อหาได้นะครับ เราต้องทำกันยังไงนะครับ ก็ติดตามกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็เปิด project ชิ้นงานขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างของผมนะครับ ตอนนี้มี project ที่เป็น project เนื้อหาก็คือ CAI_ ภูมิศาสตร์นะครับ แล้วก็ project แบบทดสอบก่อนเรียน project แบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ทั้ง3 project นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมโยงนะครับ จาก project เนื้อหาเนี่ยครับไปหา project แบบทดสอบก่อนเรียน ไปหา project แบบทดสอบหลังเรียนนะครับ แล้วก็จากแบบทดสอบแต่ละชุดนะครับ ก็เชื่อมโยงกลับมาที่เนื้อหานะครับ จะทำกันยังไงนะครับ ผมเริ่มที่ปุ่มแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนเลยนะครับ คลิกที่ปุ่มแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ เลื่อนไปทางฝั่งเมนู Property นะครับ ฝั่งเมนู Property ทำการเชื่อมโยงที่เมนู Action แบบเดิมนะครับ เราเชื่อมโยงข้าม project ก็ใช้เมนู การเชื่อมโยงก็คือ Open Other Project นะครับ Open Other Project เชื่อมโยงไปที่ project ไหนนะครับ ก็เลือก Browse จากโฟลเดอร์เลยครับ ปุ่มแบบทดสอบก่อนเรียน ผมก็เชื่อมโยงไปที่ project แบบทดสอบก่อนเรียนครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหนึ่งปุ่มครับ แบบทดสอบหลังเรียน ผมก็เชื่อมโยงไปที่ ไฟล์ project แบบทดสอบหลังเรียน นะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับปุ่มแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน กลับไปที่ project แบบทดสอบครับ project แบบทดสอบทั้งหมดนะครับ หน้าสุดท้ายจะเป็นหน้าสรุปผลของแบบทดสอบ เมื่อเราคลิกปุ่ม continue หรือปุ่มต่อไปนะครับ ก็จะไปหน้าต่อไป ผมทำหน้าเชื่อมโยงไว้นะครับ หน้าต่อไปทำเป็นหน้าว่างและทำปุ่มเชื่อมโยงครับ กลับมาที่เมนูหลัก ผมก็ต้องเลือกกลับมาที่ project เมนูหลักครับ project เมนูหลักชื่อ Captivate _ ภูมิศาสตร์ครับ เรียบร้อยครับ อีก project หนึ่งครับ แบบทดสอบหลังเรียนก็กลับมาที่เมนูหลักเช่นกัน นะครับ กลับมาที่ project ci underscore ภูมิศาสตร์ นะครับเสร็จแล้วจากนั้นครับเราต้องทำการ publish ทั้ง3 project นี้ถ้าเราไม่ได้ publish นะครับ project ทั้งหมดนะครับที่มีการเชื่อมโยงข้าม project นี้มันจะไม่เชื่อมโยงแต่ถ้าเราเชื่อมโยงใน project ครับไม่จำเป็นต้อง publish ผมเริ่ม publish ที่ project เนื้อหาก่อนนะครับ ci underscore captivate โทษทีนะครับ ci underscore ภูมิศาสตร์นะครับในโปรแกรม Captivate ผมคลิกเมนูไฟล์ครับเลือก Publish สำหรับ project เนื้อหาครับเราต้อง เลือก Publish เป็น .exe นะครับชื่อ project แบบเดิมเลยนะครับห้ามเปลี่ยนแก้ไขนะครับ project ต้นฉบับเป็นยังไงครับ project title ก็เช่นเดิมเอาไปเก็บไว้ที่ไหนครับผมไปเก็บในเรื่องของการเชื่อมโยงของผม project ที่ตั้งใจอยากจะให้เริ่มเล่นเป็น project แรกนะครับต้อง ติ๊ก checkbox ที่ Auto Run ด้วยนะครับใส่แผ่นขึ้นมา มันจะเริ่มเล่นที่ project เนื้อหาครับติ๊ก Full Screen ครับผมคลิก Publish เลยครับ ตอบโอเคนะครับ yes อีกหนึ่งครั้งนะครับPublish เรียบร้อยแล้วครับผมต้องการ preview ไหมครับผมยังไม่ preview ครับผมติ๊ก no ไปก่อน สำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนครับผมก็ Publish เช่นกัน แบบทดสอบก่อนเรียน Publish นะครับเป็น media.exe เช่นกันนะครับเก็บไว้ที่โฟลเดอร์เดียวกันเลยแต่ Auto Run ต้องติ๊กไหมครับ ไม่ต้องติ๊กนะครับแค่ Full Screen อย่างเดียวคลิก Publish ครับ โอเคครับโชว์ไหมครับผมไม่โชว์ก่อนนะครับเดี๋ยว Publish ได้เสร็จทั้ง3 project ก่อนครับ หลังเรียนครับ Publish เช่นกันครับ Auto Run ติ๊กอีกไหมครับไม่ติ๊กนะครับติ๊กแต่ Full Screen นะครับเก็บไว้ที่เดิมครับ Publish ครับ โอเคครับโชว์ไหมครับไม่โชว์ ผมกลับไปดูที่โฟลเดอร์ครับ อยู่ที่โฟลเดอร์การเชื่อมโยงของผม ดูที่ไฟล์ Auto Run ครับ Auto Run มันเริ่มรันที่ ci underscore ภูมิศาสตร์ครับ แต่ตอนนี้นะครับโปรแกรมมันจะอ่านเป็นภาษาที่ผิดเพี้ยนนะครับเพราะเราตั้งค่าเป็นภาษาไทย นะครับ ห้ามเปลี่ยนนะครับ ผมคลิกที่ project เนื้อหาครับให้เล่นที่ project เนื้อหา ci underscore ภูมิศาสตร์ครับ เริ่มเล่นนะครับ ลงทะเบียนนะครับ คลิกตกลงครับ หน้าเมนูหลักมาแล้วนะครับผมเลือกแบบทดสอบก่อนเรียนครับ เชื่อมโยงข้าม project ครับไปที่แบบทดสอบแล้ว นะครับ ผมลองคลิกตอบครับ ส่งคำตอบครับถูกครับถัดไป ข้อ2ครับลองส่งคำตอบดูปิดนะครับถัดไป เป็นหน้าสรุปผลแล้วนะครับผมคลิกต่อไปครับก็จะไปเจอหน้าที่เราออกแบบไว้ครับเพื่อกลับเมนูหลักคลิกเมนูหลักครับ กลับมา project เมนูหลักเช่นเดิม นะครับก็กลับมาที่หน้าที่เราจะเริ่มเล่นต่อไปคลิกแบบทดสอบหลังเรียนก็ไปแบบนี้เช่นกันกลับเมนูหลักก็กลับนะครับ สำหรับ การเชื่อมโยงข้าม project นะครับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ